มาครับคุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมมาดู Vios คุ้มๆอีกหนึ่งคันครับเรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ฮะคันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน โลเองคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย โคตรถูกนะครับสำหรับใครที่สนใจ Vios อยู่นะครับคลิปนี้ห้ามพลาดรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คครับดูภายในดิคุณผู้ชมออปชั่นฟังก์ชันครบๆเลยนะครับเบาะหนังจอทัชสกรีนแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะครับออปชั่นฟังก์ชันเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย ได้รถปี ยี่สิบ ไปใช้ได้ตัวรองท็อปไปใช้โคตรคุ้มใครสนใจใครหา Vios อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวพิจอีกเช่นเคย วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios อีกหนึ่งคันที่เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่หา Vios นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจะตอบโจทย์แล้วนะครับ ผมดูรถมาให้รอบคันแล้วเดิมทั้งคัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ ที่เรียกว่ารถมือสองเนี่ยเขาดูกันเพื่อความสบายใจของคุณผู้ชมเองนะครับ เพื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ จะได้ดูคลิปนี้แล้วเห็นกันจะๆอ่ะเห็นให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ เรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบ อ่ะนะครับ ไม่ใช่ปี สิบเก้า นะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ แท้ๆเลยนะครับ จดปี ยี่สิบ ผลิตปี ยี่สิบ เลย อ่ะ ตามนี้นะครับ บางทีมันจะมี สิบเก้า จด ยี่สิบ อะไรพวกนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่จด ยี่สิบ แต่เป็นผลิตปี ยี่สิบ เลย ตรงตรงไปตรงมานะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โล กับราคาที่ขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย พี่อ่ะถือว่าได้ถูกๆเลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย และราคารถเนี่ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ได้ปี ยี่สิบ ไปขับ ได้ตัวท็อปไปขับนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับลูกค้านะครับในกลุ่มอาชีพข้าราชการ และวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับ มีประกันสังคมนะ เอาดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยนะครับ เอาแบบว่าเริ่มต้นเริ่มต้นก่อนเลยนะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นนะ ถ้าเกิดว่าใครมีประวัติเครดิตดี เอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำมากนะครับกับ Vios ตัวรองท็อป ออปชั่นครบๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกัน ต่างจังหวัดออกได้นะครับ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะฮะก็ถือว่าแบบสบายเลยอะพี่ไม่ต้องเดินทางมานะครับ เตรียมเอกสารไว้รอที่บ้าน เดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ๆกันไป เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ เรามาดูรถกันจะได้ไม่เสียเวลากันมากมายนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ดูคลิปผมนะ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Vios เนี่ยหรือว่ายาริสเนี่ยผมจะรวบรวมไว้ในช่องนี้เลยนะครับ บิว Vios มือสองนะครับของบริษัทเพชรยนต์ทั้งบริษัทนะครับผมจะรวม Vios ไว้ในช่องนี้นะเนี่ยรถเพียบเลย สี่ร้อยห้าสิบ คัน อะไรที่เป็น Vios อะไรที่เป็นยาริสนะครับ บิว Vios มือสอง บิวยาริสมือสองจัดให้นะครับ ติดตามไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ดูคลิปผมโทรหาผมนะ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ บิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดนั้นได้เลยยินดีให้บริการนะครับก็เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี้นะฮะก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับเป็นไลน์ส่วนตัวเลยที่ใช้ในครอบครัวทักผม ผมตอบเองโดยตรงโทรหาผมผมรับสายเองโดยตรงนะครับไม่มีแอดมินไม่มีโอเปอเรเตอร์อะไรมารับสายแทนนะครับคุยกับผมได้โดยตรงเลยนะครับอ่ะตามนี้เรามาดูรถกันนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะได้ Vios ตัว Mid ปี ยี่สิบ ไปใช้นะครับก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับรถช่วงปลายปีแล้วด้วยนะราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังรอบอกว่าคุณบิวเดี๋ยวผมรอช่วงไตรมาสสี่ดีกว่านะเพราะว่ารถเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาลงอ๋อพี่มันลงมาแล้วนะครับอย่างคันนี้ผมผมผมเทียบง่ายๆนะปกติปี สิบเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่คันนี้เป็นปี ยี่สิบ แล้วได้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ถูกกว่าปี สิบเก้า อีกนะครับถูกกว่าปี สิบเก้า อีกอันนี้ต้องคิดแล้วนะครับและคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกแล้วเลขไมล์ไม่เยอะ แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับไมล์ไม่ถึงแสนนะครับใช้งานได้ยาวๆนะสำหรับ Toyota Vios นะครับเราเราเราทราบดีอยู่แล้วว่า อ่า Toyota แล้วก็ Vios เนี่ยมันอึดถึกทนนะครับอะไหล่หาง่ายนะศูนย์บริการเยอะแยะนะครับเข้าศูนย์ก็ถูกด้วยนะหรือว่าจะอู่นอกอย่างนี้นะครับก็ maintenance ได้ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาถ้าเป็นเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับผิวพรรณด้านหน้าสวยงามนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรเลยนะฮะ จริงๆคันนี้ ผมได้ถ่ายรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งตอนรถเข้าใหม่นะครับที่ยังมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะวันนี้ก็มาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับดูกันคลิปนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินอะไรนะฝากระโปรงกระโปรงนะครับเรียบเนียนเสมอกันนะครับในเรื่องของสีผิวพรรณนะครับฝากระโปรงเนี่ยคุณผู้ชมน็อตไม่เคยขยับเลยนะอ่ะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับไฟหรี่มีมาให้เรียบร้อยทำหน้าที่เป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding ด้วยนะครับแล้วก็ Daytime Running Light นะ Daytime Running Light ตรงนี้มีให้เรียบร้อยนะครับก็เป็น แอล อี ดี สี่ เม็ดเลยไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับกันชนหน้าสีดำเป็น No Black อ่ะครบๆแบบนี้อันนี้คือ Gen สามนะครับบางคนเนี่ยเรียก Gen สี่นะบางคนเรียก Gen สี่เอาไม่ว่ากันไม่ผิดไม่ถูกนะครับเพราะว่า อ่าหลายคนเนี่ยมองว่ามันเปลี่ยนชื่อเรียกนะจากรุ่น เจ อี จี เอส นะครับกลายมาเป็น Entry Mid แล้วก็ High บางคนก็เรียกมาเป็น Gen สี่ แต่จริงๆมันคือ Gen สาม นี่แหละแต่เขาเปลี่ยนแค่ชื่อเรียกนะครับตัดรุ่น E ออกเหลือแค่รุ่น Entry นะรุ่น Entry ก็คือรุ่น J นี่แหละนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นรุ่น Mid เลยรุ่น Mid ก็คือรุ่น G นะแล้วก็รุ่น High ก็คือรุ่น S ตัวท็อปสุดนะครับอย่างนี้ตัวรองท็อปรองท็อปจริงๆเพียงพอนะพี่ อ่ารองท็อปเนี่ยเพียงพอกับการใช้งานแล้วนะครับพื้นฐานรถทุกอย่างเหมือนกันกับตัวท็อปเลยช่วงล่างนะระบบช่วงล่างเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกสี่ล้อเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับต่างออปชั่นบางส่วนเท่านั้นเองจะเป็นในเรื่องของภายในที่ตัวท็อปแตกต่างกันออกไปแต่ราคามันก็สูงนะเพราะว่าภายในสีมันเปลี่ยนเป็นปุ่ม push start แต่ราคามันก็สูงกว่าตัว ตัวรองท็อปเนี่ยพอสมควรเลย แต่ออปชันที่เพิ่มได้มาผมมองว่าไม่คุ้มค่า นะให้พูดตรงๆไม่คุ้มค่า แต่ถ้าใครเงินเหลืออยากได้ตัวท็อปเลยได้ไหมได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ถามเรื่องพูดตรงๆ ถ้าพูดในในเรื่องของความคุ้มค่า ตัว Mid คุ้มค่าสุดแล้วนะครับและคันนี้ได้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย เองนะครับอ่ะล้อแม็กเดิมๆครับโรงงานอัลลอยรมดำปัดเงาจากโรงงานดิสเบรกหน้าหลังนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแม็กเดิมๆยางมาเป็นดันลอปนะครับดันลอปปียี่สิบสอง นะครับ ยางระดับปียี่สิบสองนะดอกยางร่องยางใช้งานได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้สึกไม่ได้หล่ออะไรมากมายนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพิจารณาเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับสำหรับคนที่ติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวผมดูแลในเรื่องของยางให้นะครับภาษีพรบผมต่อให้หมดนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเดิมๆเลยนะดูกันแบบจะๆนะตรงไปตรงมานะครับเบ้าโช้คนะในส่วนของมาร์คสีโรงงานนะครับก็มีติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับอ่ารอยรอยเขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์คตะเข็บนะครับก็เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเนี่ยนะครับพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ตะเข็บเดิมๆนะครับซุ้มล้ออ่าเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะครับไม่มีลักยิ้มเดิมๆเลยกระจกบานหน้าครับเดิมแท้โตโยต้านี่ซูมกันไปชัดๆนะครับโลโก้โตโยต้านะแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหูฟังนะครับมันคือกระจก acoustic glass นะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นอ่านะครับตรงนี้ก็ได้คุ้มๆเลยฟิล์มได้มาเป็นลามิน่าเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มคุณภาพดีเลยได้ลามิน่านะก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับครบจบในคันเดียวกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบนี้ เดิมๆนะครับกระจกบานเดิมนะครับบานแท้โตโยต้าเลย <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมนะครับมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับมาดูภายในแวะดูภายในกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยผมไปไล่ให้ดูฝั่งคนขับอีกทีนึงนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยภายในของตัว Mid นะครับจะปรับเปลี่ยนมาจากรุ่น G พอสมควรแล้วในเรื่องของเบาะนะครับรุ่น G เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าหลายคนมองว่าเบาะผ้าเนี่ยมันอมฝุ่นอ่ะใช่อันนี้มันคือเรื่องจริงเบาะผ้าเบาะผ้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าฟงฝุ่นอะไรให้เราเห็นเยอะนะครับแต่อันเนี้ยรุ่น Mid เขาเปลี่ยนมาเบาะหนังให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้และดูคันนี้คุณผู้ชมเบาะหนังแบบว่าแน่นๆเลยนะครับเบาะหนังแน่นๆเลย นะครับสภาพรถนี่แบบว่ากริบกริบคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยปองรอยเปื้อนรอยกาวอะไรเลยนะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ในเรื่องของฟังก์ชันออปชันภายในเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูกันท้ายคลิปนะครับตอนนี้ขอไล่โครงสร้างดูก่อนนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆทุกคนที่ซื้อรถยนต์มือสองนะครับเราตรวจสภาพรถให้ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับมีใบเซอร์ตัวรถออกให้ว่าการันตีห้าดาวเกรด A นะครับออกในสัญญาให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งว่ารับประกันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีขยับอ่านะครับแผ่นเพจฮะเดิมๆเลยไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบแท้ๆนะครับ ผลิตปียี่สิบแท้ๆไม่ใช่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับคันนี้ปียี่สิบแท้ๆเลยนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับหัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่ง พี่สนใจรีบติดต่อมา ศูนย์ แปด ห้า ห้ สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับนี่ครับหัวน็อตครับเม็ดอาร์คครับเดิมๆครับเม็ดอาร์คเนี่ยคมๆกลมๆทุกเม็ดเลยเห็นไหมฮะคมๆลึกๆเลยสีเนี่ยจับไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับเดิมๆหมดเลยไล่ให้ดูได้หมดนะครับอันนี้คือความเดิมนะครับเล่าให้ถึงความเดิมของรถยนต์นะครับคันนี้มันเป็นรถหน่วยงานนะครับข้อดีของรถหน่วยงานผมเล่าให้ฟังทุกคลิปนะฮะข้อดีของรถหน่วยงานคือเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพราะว่ามันตรวจสอบศูนย์ตรวจเช็คศูนย์ให้หมดรถผ่านการเข้าศูนย์มาตลอดนะครับตรงนี้เราสบายใจได้ในเรื่องของคุณภาพรถยนต์นะฮะอย่างที่ผมแจ้งไปอย่างน้อยๆนะครับดูรถแล้วเนี่ยมั่นใจในตัวบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับนี่เพชรยนต์นะครับแล้วเปิดมา ยี่สิบห้า ปีนะครับล่าสุดได้รางวัล Champion of the Year มานะครับรางวัล Champion of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ ธนาคารธนชาติจัดรางวัลนี้ขึ้นมานะครับจาก สามพัน dealer ทั่วประเทศนะครับเพชรยนต์เป็นอันดับหนึ่งอ่านะครับตรงนี้น่าจะการันตีให้พี่ๆได้มั่นใจกันมากขึ้นกว่าเดิมละนะครับในเรื่องของคุณภาพรถยนต์นะครับไอ้รางวัลนี้ได้มาจากเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากคุณภาพรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับตรวจตรวจสภาพแล้วนะครับที่ผมบอกว่าตรวจสภาพให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเนี่ยนะครับทางทางธนาคารนะครับก็ส่งบริษัท third party นะครับมาตรวจรถให้นะครับทางนี้ธนาคารจัดให้เองนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยตรวจห้าดาวเกรด A ทุกคันเลยนะครับธนาคารก็ เราก็เลยได้รางวัลนะครับสะสมคะแนนนะเราได้รางวัลอันดับหนึ่งประเทศมาในเรื่องของคุณภาพรถยนต์ นะครับตรงนี้สบายใจได้นะครับนี่ฮะ รอยคีบระบบโรงงานคมกิ๊บ นะครับรอยคีบระบบโรงงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับรอยคีบระบบโรงงานคือ รอยคีบ robot คีบตัวถังนะครับรถไปจุ่มสีและทิ้งรอยนี้ไว้รอยคีบระบบโรงงานมีครบถ้วนนะครับเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆนะครับเดิมๆหมดเลยนะไล่ขึ้นมาเนี่ยครบๆอ่านะครับสวยๆ ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้สายเข้าอ่ากล้องมันก็เลยตัดไปขออภัยด้วยอ่ะดูต่อนะนะครับนี่หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้สีจับไปไม่เป็นเปลือกส้มนะครับดูผ่านตาเนี่ยก็รู้แล้วนะครับสีมันเดิมๆเลยสีเนื้อสีผิวพรรณสีมันเดิมๆเหมือนกันนะครับเนี่ยลากยาวมาเลย นะครับเดิมๆครับผมกล้าแกะให้ดูรอบคันนะครับพี่ๆสบายใจได้ใครที่ชื่นชอบ Vios อยู่แล้วนะครับชอบความที่เป็น Toyota นะครับอึดถึกทนนะครับ Toyota เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าราคาเนี่ยมันตกไม่แรงนะครับมันตกไม่แรงสองคือการเข้าศูนย์ดูแลมันเท่านั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกนะครับซื้อไปเนี่ยมันจบๆนะแล้วตัว Vios เองเนี่ยเทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าล้ำอะไรมากที่จะต้องซ่อมเยอะผมพูดตรงๆอ่ารถอะไรก็แล้วแต่อย่าง Toyota Camry อ่ะนะครับเทคโนโลยีมันเยอะเข้าไปเท่าไหร่การดูแลรักษามันยิ่งยากเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะครับ Vios เนี่ยยังถือว่าเป็นรถรุ่นเดอะอยู่รุ่นเดอะหมายถึงรถที่แบบว่าไม่ได้มีการใช้งานฟังก์ชันอะไรที่มันล้ำสมัยอะไรมากมายนะครับแต่เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและข้อดีของมันก็คือไม่ต้องไปซ่อมอะไรจุกจิกนะครับถ้าอย่างรถพวก Camry Hybrid Hybrid เอยนะครับเทคโนโลยีทันสมัยเยอะแยะเวลาเข้าศูนย์อะไรทีนึงมันก็แพงขึ้นตามสเปครถที่มันเพิ่มเข้ามานะครับตามนี้นะครับเหมาะสำหรับกลุ่มคนการใช้งานจริงๆนะครับในในเรื่องของการใช้งานขับขี่บนท้องถนนทั่วไปนะครับไม่ได้แบบว่าต้องการความสะดวกสบายอะไรบนรถมากมายนักนะโตโยต้า Vios ตอบโจทย์แน่นอนนะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีขยับ นะครับรอยซีลครับเอาเล็บจิกเข้าไปนี่รอยซีลเล็บจิกเข้าปกติเลย ฝาเดิมๆไล่เคาะได้ทั้งคันนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับฝาเดิมแท้โตโยต้านะครับฝาเดิมแท้โตโยต้าคานด้านหลังครับนี่ไล่ขึ้นมาคานหลังครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บครับไม่มีโดนแกะโดนแงะนะฮะนี่คือรถคุณภาพเกรด A นะครับดูอย่างนี้ไม่พอฮะเปิดท้ายดูด้วยนะด้านหลังนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ต้องมีให้ครบทุกอย่างนะครับนี่เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ ด้านท้ายครับนี่ซีลน้ำมะพร้าวนะครับสีขาวเปลือกไข่รถเดิมๆนะครับซีล ชี้ให้ดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าซีลทำมะพร้าวต้องต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับถ้ามันเป็นสีเดียวกับพื้นถังตัวรถเมื่อไหร่สันนิษฐานได้เลยว่ามีการพ่นสีทำสีมานะครับแบบนั้นน่ะพูดตรงๆว่าก็มีอุบัติเหตุมาด้านหลังแหละ ถ้าถึงขนาดนี้ถ้าถึงถ้าถึงขนาดซ่อมซีลเนี่ยแสดงว่าหนักแล้วนะครับอันนี้ก็ไปขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆพิจารณาเอาละกันนะครับเพราะผมคิดว่าถ้ารถที่มาถึงขนาดนั้นน่ะราคามันน่าจะถูกกว่านี้นะครับแต่รถมันโดนชนมาพี่สบายใจไหมล่ะถ้าพี่สบายใจซื้อแบบราคาถูกอาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ดีๆรถเกรด A มาหาผมครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นี้ผมมองว่าถูกแล้วนะครับได้รถปียี่สิบไปใช้ได้รถไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลไปใช้ผมมองว่าคุ้มแล้วนะครับกับการที่ผมขายมาเนี่ย Vios เนี่ยก็หลักพันคันนะที่ขายมานะครับผมมองว่า คุ้มแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของอ่าราคารถแล้วก็ได้สภาพรถแบบนี้นะครับน้องๆป้ายแดงไปใช้นะครับสภาพรถเกรด A แบบนี้ไปใช้เนี่ยซีลน้ำมะพร้าวเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์เนี่ยเดิมๆหมดเลย นะครับผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วณตรงณจุดจุดนี้ฟรีดาวน์พี่ผ่อน หกพันหนึ่ง พี่เอารถปี ยี่สิบนะครับตัวรองท็อปไปใช้นะรถหน่วยงานเกรด A เนี่ยไปใช้งานนะครับใช้ไปอีกยาวๆสิบปียี่สิบปีได้สบายๆสำหรับ Toyota Vios นะครับในเรื่องของอะไหล่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับหาได้แบบเยอะแยะนะฮะหาได้แบบเยอะแยะเลยอะไหล่หาง่ายนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับ Toyota ทุกบานนะตรงเนี้ยผมมองว่า คุ้มนะครับเบาะหนังก็ด้านหลังแน่นๆเลยนะหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมอะไร นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจสำหรับตัวคันนี้นะครับแกะออกมาให้ดูนะครับรอยคีบระบบโรงงานเหมือนเดิมครับมีครบถ้วนเม็ดอาร์คนะครับไล่ยาวมาจนถึงเม็ดด้านล่างเลยนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับเดิมๆหมดเลยอ่ะเปิดเสร็จแล้วปิดให้ด้วยนี่นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้สบายใจได้นะครับซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับผมให้ดูแบบละเอียดละเอียดคัดรถให้เรียบร้อยแล้วคันไหนที่ผมถ่ายลงช่องนั้นผมการันตีให้นะครับและไม่ได้มาจากปากผมอย่างเดียวนะครับทุกอย่างมีการตรวจสอบให้ทุกอย่างนะครับตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับไฟแนนซ์การันตีให้ห้าดาวเกรด A มีใบเซอร์ตัวรถให้นะครับทุกอย่างนะครับมันมีการตรวจสอบให้เห็นได้จากเอกสารต่างๆได้เลยนะครับไม่ใช่แค่ว่าคำพูดเราอย่างเดียวตรงนี้อยากให้พี่สบายใจได้นะครับแล้วก็ตรงไปตรงมานะผมรีวิวตรงๆมีตรงไหนก็บอกมีนะครับนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องพูดคุยกันนะครับพี่ๆดูคลิปผมนะโทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า ส สามหก หกสองแปดเจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆครับสวยๆแบบนี้สีผิวพรรณรูปไปไม่เป็นเปลือกส้มอ่ะเคลียร์ๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอะนะคะเนี้ย คุ้มเลยเพราะว่ามันถูกนะครับผมพูดตรงๆ เอาแบบไม่อายเลยปีสิบเก้าของผมบางคันอะแพงกว่าคันนี้อีกนะเพราะมันเป็นรถเก่าถูกไหมคันนี้มันเข้ามาใหม่นะราคาเนี่ยมันปรับลงมาเรียบร้อยแล้วเหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่นะก็ถือว่าถูกนะครับพี่ไม่ต้องไปรอแล้วปลายปีปลายปีไตรมาสสี่เนี่ยราคาลงมาแล้วถ้าเกิดว่าพี่ไม่เอาคันนี้พี่ไปรอปีหน้ายังไงก็ไม่ลงกว่านี้แล้วแล้วปีหน้าเนี่ยพี่ผ่อนแพงกว่าเดิมด้วยนะครับปีหน้าพี่ผ่อนแพงกว่าเดิมด้วยเพราะว่ารถพอข้ามปีนะครับดอกเบี้ยมันจะปรับสูงขึ้นอ่ะผมพูดผมแจ้งไว้แบบนี้เลยนะใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหารถใช้นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าไปหวังปีหน้าจะผ่อนถูกกว่าเดิมพี่คิดผิดแล้วนะครับผมอยู่กับรถมานะ ผม ผมแนะนำได้ผมพูดแบบนี้แล้วกันนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะพวงมาลัย multifunction ครับเป็น อี พี เอส นะ power ไฟฟ้าสามก้านแบบนี้นะครับอ่า multifunction ฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ แอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะ traction control กันลื่นกันถลายกันล้อหมุนฟรีมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะตรงนี้ประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับในเรื่องของเลขไมล์ผมเปิดประตูให้ด้วย จะได้ฟังเสียงเครื่องเวลาสตาร์ทนะครับนี่บิดกุญแจดอกหนึ่งนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลสตาร์ท ทีเดียวติดนะครับเปิดประตูให้ด้วยเสียงเครื่องยนต์ไม่มีแบบกระโชกโคกห้ากันเลยเลยสตาร์ทธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับกับเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลและดูใบสคบครับไม่มีบอกผ่านบอกเกินนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้รถปียี่สิบไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โคตรคุ้มฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย ใครสนใจรีบติดต่อมาครับเครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้นะครับนี่ โอเคไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเอาคร่าวๆพอนะครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยแล้วขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ T-Link นะครับนี่ T-Link ได้บลูทูธได้เสียบ ยู เอส บี ได้ใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับมีกล้องหลังให้แบบนี้ นะครับชัดๆเลยนะครับกล้องถอยนะถือว่าชัดเลยสำหรับ Toyota Vios นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ากล้องถอยในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ใครถอยไม่เก่งตรงนี้มันก็มีตัวกล้องมารองรับนะครับอ่ะแอร์ออโต้ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับปรับในเรื่องของอุณหภูมิได้ปรับในเรื่องของอ่าลมลมแอร์ความแรงได้ทั่วไปนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับแล้วหัวเกียร์เนี่ยทำมาเป็นสีดำ metallic ดำเงาแบบนี้ด้วยนะครับเพิ่มเติมในเรื่องของความสวยงามนะสีผิวพรรณสวยๆคอนโซลคอนโซลนะไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรนะครับงดงามประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเซ็นเอกสารให้ นี่ด้วยอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะพี่นะท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเพิ่งปิดนะดูต่อโครงสร้างหน้าตัวรถฟังเสียงเครื่องยนต์ดูดูหัวน็อตดูนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะคุณผู้ชมครับมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ เอฟ วี อี นะครับอันนี้คือรหัสเครื่องยนต์เขานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่เรียกว่าอึดถึกทนเลยรหัสที่เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับก็อยู่ในพวก Altis นะครับ Altis นี่วิ่งกันแบบว่าไมล์กลับเลยนะครับไม่เห็นมีเครื่องยนต์พังเลยนะครับใครขับ Vios ใครขับ Altis เครื่องพังนี่ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับ แท็กซี่อ่ะพี่ วิ่งกันแบบไมล์เป็นล้านนะครับไมล์เป็นล้านจริงๆนะสำหรับแท็กซี่นะครับ Vios เนี่ยวิ่ง Grab กันเยอะแยะลูกค้าผมนะครับอ่ะห้องเครื่องครับแห้งสนิทเลยไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมไม่มีอะไรให้เห็นนะครับนี่เดิมๆ mark สีโรงงานตามเหลืองๆชมพูชมพูอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทเสียงเครื่องยนต์ในขณะที่ผมเปิดแอร์ไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับก็เดินนิ่งๆเลยนะครับนี่ ตามคอทงคอท่อนะครับสำคัญดูตรงไหนรู้ไหมฮะนี่ครับดูเบ้าโช้คเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเบ้าโช้คคือโครงสร้างของตัวรถนะครับไอ้พวกเนี้ยคานมันยกเปลี่ยนได้ยกชุดเลยนะครับแต่เบ้าโช้คได้เปลี่ยนไม่ได้สติกเกอร์มอกครับ เม็ดอาร์คครับรอยซีลครับไม่มีโดนแกะโดนแงะเบ้าโช้คไม่มีบุบไม่มีหยุมนะครับประมาณนี้หัวน็อตครับคานเดิมๆไม่มีขยับหัวน็อตแก้มครับเดิมๆไม่มีขยับหัวน็อตฝากระโปรงตัวในครับนี่ไม่มีขยับพร้อมกับเม็ดอาร์คที่เรียงตัวมาสวยงดงามแบบนี้ที่สำคัญนี่เลย น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะครับฝากระโปรงเดิมๆ เดิมแท้โตโยต้าคานครับไล่มานะไม่คดไม่งอรูกลมๆแบบนี้นะครับน็อตคานครับไม่มีขยับเลยนะสักตัวเดียวนะครับให้ดูละเอียดละเอียดนะดูแล้วก็ผมดูให้เหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนี่เดิมๆหมดเลยนะครับอ่าไทยโคยโตะนะครับไฟหน้าเดิมๆจากป้ายแดงน็อตแก้มนะครับแก้มไม่มีขยับเลยนะครับรถเดิมๆครับทั้งคันตามที่ผมบอกไปคุ้มครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานนะครับหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีขยับเม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมๆไล่เรียงมานะครับสติกเกอร์เหรียญบาทเนี่ยสติกอ่าสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับรอยซีลนะเอาเล็บจิกเข้าไปนี่เล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับเดิมๆเลยนะครับพี่สนใจรีบโทรรีบติดต่อมานะครับถือว่าราคาดีมากๆสำหรับ Vios คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้นะครับในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทเองนะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาก็ไม่เยอะนะครับ แปดหมื่นสี่พัน โลไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะและเป็นรถหน่วยงานด้วยข้อดีรถหน่วยงานเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับรถคันนี้ผ่านการดูแล maintenance ศูนย์มาตลอดเลยนะครับสบายใจได้นะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับการันตีให้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับดูที่ผมโทรหาผมนะครับบิวเพชรยนต์ให้ผมดูแลเดี๋ยวผมจัดการให้เสร็จสับเลยนะครับภาษีพรบนะครับยันโอนนะครับเรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าไปอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ